สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาร่วมในงาน Success Academy ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ทักทายไปยังสมาชิกที่รับชมอยู่ทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะก็วันนี้ลินได้รับเกียรตินะคะจากบริษัทอโธมีมาแบ่งปันเรื่องราวนะคะของสมาชิกอโธมีที่ได้ทำธุรกิจนะคะภายใต้คอนเซปต์จากความรักมุ่งสู่ความสำเร็จนั่นเองค่ะขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะคะลินอายุ31ปีค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจอัธุนีเต็มเวลานะคะเป็นหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ขอนแก่น1 5-3จังหวัดขอนแก่นค่ะแล้วก็ทำอาชีพเสริมควบคู่กันไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นล่ามภาษาเกาหลีค่ะรับทาวีซ่าไปเกาหลีด้วยนะคะเป็นแม่บ้านรับจ้างทำความสะอาดด้วยค่ะเป็นสตาฟที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะแล้วก็เป็นนายหน้าอังหาริมทรั์ด้วยค่ะ ฟังฟัดูแล้วไม่เหมือนจะเป็นงานฟรีแลนซ์เหมือนจะเป็นรับจ้างทั่วไปมากกว่าใช่ไหมคะก็ทำอะไรอย่างพวกพูดกันไปแต่ว่าที่หนึ่งในใจนั้นคือธุรกิจอัทุมีนะคะโอเคค่ะก็นะก่อนที่หลินจะมารู้จักกับธุรกิจอาทุมีนะคะก็ทำทำงานเป็นสตาฟนะคะขององค์กรไวแวมซึ่งเป็นองค์กรคริสเตียนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะตลอด4-5ปีที่ผ่านมาแล้วก็ เมื่อเราอยู่คลุกคลีอยู่กับมนะิชชันนารีเนาะเราก็ได้ครูพักรักจันะคะได้โอกาสเรียนภาษาเกาหลีเพิ่มเติมด้วยจนกระทั่งเรามีความรู้ความสามารถในด้านของภาษาเกาหลีติดตัวมาด้วยทําให้ได้ทาอาชีพล่างฟิแลแลนไปด้วยนะคะช่วงที่มีงานทําดีๆอยู่เนี่ยนะคะปกติแล้วไม่ใช่คนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินตัวอะไรมากนะคะยิ่งมาเจอกับวิกฤตโควิดค่ะงานที่ตัวเองเคยทําได้ หายไป100นะคะช่วงนั้นวิกฤตมากๆเลยนะคะเป็นช่วงชีวิตที่ค่อนข้างลำบากค่ะไม่มีรายรับเข้ามาเลยไม่มีรายได้เลยแล้วก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านของคนอื่นค่ะคุณพี่ใจดีท่านหนึ่งเขาก็เมตตาเราเนาะให้เราอยู่กับน้องสาวนะคะที่บ้านของคนอื่นนะคะในระหว่างที่กําลังมองว่าเอ๊ะเราจะทําอะไรดีจะทําอาชีพอะไรดีในในช่วงโควิดนี้มีอะไรที่เราทําได้บ้างลิ้งก็ได้พบกับธุรกิจอัตมีผ่านทางการแนะนําของ อา,อาจารย์ที่คิดจะจัดให้รู้จักกับสปอนเซอร์ชาวเกาหลีนั่นเองค่ะาสาเหตุที่หลินตัดสินใจเลือกธุรกิจอาธมีนะคะเพราะว่าอาธมีเนี่ยสามารถทําให้หลินฝันได้ใหญ่มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะทุกท่านเคยได้ยินไหมคะว่าศาส,สนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งความรัก,รกอ๋อเคยได้ยินกันใช่ไหมคะในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ใครที่ไม่รู้จักความรักก็ผู้นั้นไม่รู้จักกับพระเจ้านั่นเองนะคะอ,อส่วนตัวหลินเป็นคริสเตียนค่ะแล้วก็เราถูกสอนถูกอบร,รมมานะคะว่าไม่ว่าเราจะทําอะไรก็ตามให้เราทําภายใต้พื้นฐานของความรักเป็นหลักนะคะแล้วก็พยายามที่จะรักผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูทรงรักเราด้วยก็คิดมาตลอดว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่เออฉันก็มีความรักนะฉันเป็นคนดีคนหนึ่งนี่แหละนะนะคะแต่เมื่อชีวิตมาเจอกับวิกฤตนะคะ ลินค้นพบตัวเองว่าขนาดความรักของเยน,น่ะคะ่ะมันแคบลงน้อยลงเล็กลงตามขนาดเงินในกระเป๋าซะค่ะเวลาที่เราอยากจะแสดงความรักให้กับผู้คนรอบข้างเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวนะคะเมื่อสักครู่ทัศน์ก็บอกแล้วนะคะมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวอย่างเช่นเราอยากจะแสดงความรักให้กับเพื่อนๆของเราไปใช้เวลาพูดคุยแบ่งปันสารทุกสุขดิบกันนะคะ ชีวิตมีค่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะค่าแรกค่าน้ํามันรถค่ะที่จะต้องไปเจอกันถูกไหมคะค่าที่สองมาแล้วค่ะค่าอาหารค่ะมันคุยอย่างเดียวได้หรอมันต้องกินด้วยน้ำมามอยไปด้วยนะคะแล้วก็มีค่ากาแฟด้วยอะอย่างน้อยไม่ได้เจอกันตามมื้อเช้าเที่ยงเย็นก็ต้องเป็นค่ากาแฟนะคะก็เคยปฏิเสธการนัดพบกับเพื่อนๆกับคนรอบข้างเพียงเพราะตัวเองไม่มีเงินซื้อไหมคะเคยค่ะลินเคยค่ะอ๋อวันนี้หรอ เว้ยแกเราไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะจริงๆว่างค่ะแต่ไม่มีเงินนะคะก็เลยไปเจอเพื่อนไม่ได้แล้วอย่างถ้าเราอยากแสดงความรักให้กับครอบครัวเราล่ะคะมีใครทํางานที่ต่างจังหวัดบ้างไหมคะมีไหมโอ้ทุกคนอยู่ที่บ้านเหรอคะแต่ไม่ใช่เนาะมีหลายท่านที่ทํางานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็จะกลับไปบ้านทีเป็นไงคะกลับไปมือเปล่าได้ไหมคะ เฮ้ยไม่ได้ปาคางบ้านเดี๋ยวถามเอานะคะกลับไปมือเปล่าก็ไม่ได้มันลายใจมันจะต้องมีของฝากอะไรไปติด,ตดไม้ติดมือไปฝากครอบครัวด้วยค่าเดินทางเป็นไงคะก็ต้องเสียกลับไปใช่ไหมคะไปถึงที่บ้านใครต้องเป็นคนจ่ายค่าอาหารคะเราหรือคุณพ่อคุณแม่มันควรจะเป็นเราถูกไหมคะนะถ้าไม่มีอย่างนั้นใครเคยไม่กล้ากลับบ้านเพราะไม่มีเงินบ้างไหมคะ โอ้เราเป็นพวกเดียวกันค่ะถ้าพ่อดูอยู่นะหนูดูอยู่ทางออนไลน์นะคะบางครั้งนะคะเราก็ละอายใจที่จะกลับไปบ้านเพราะมันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนก็อยากกลับแต่ว่ากลับไม่ได้ก็มีนะคะหรือถ้าเราอยากที่จะแสดงความรักให้กับสังคมละ่ะแบ่งปันสู่สังคมละ่ะเป็นไงบ้างอยากช่วยเหลือสังคมอยากช่วยเหลือคนยากจนคนเจ็บป่วยโดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาสนะคะเวลานเราไปเจอเขาเนี่ยเขาไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวอะเราจะเราจะทําแค่แบบ สู้ๆนะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้แล้วก็เดินหนีไปแค่นั้นไหมคะเราจะไม่เลี้ยงข้าวเขาสักหน่อยหรอคะเราจะไม่มอบเงินให้เขาสักหน่อยหรอคะใช่ไหมคะถ้าเราอยากที่จะแสดงความรักกับใครสักคนอะจริงๆมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวนี่เราปฏิเสธไม่ได้ ตัวเราเองก็เหมือนกันอะงั้นไม่ต้อง,ไม,องไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลยมนาะพูดถึงการรักตัวเองบ้างนะคะปัจจุบันทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะทางานนะคะ24ชั่วโมงปากกัดตีนถีบนะคะหาเช้ากินขําไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะพักผ่อนไม่มีเวลาแม้แต่ไปฟิตเนสออกกําลังกายไม่มีเงินแม้แต่จะซื้ออาหารดีๆเพื่อสุขภาพให้ตัวเองกินอาหารเสริมอตัตโนมีก็ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีเงินอย่างนงี้นะคะทาให้สุขภาพเราก็ยังแย่ไม่มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อนด้วยสุขภาพจิตกก็แยไป นะ,ะถ้าการที่เราเป็นคนที่มีความรักเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนในอัตมีเนี่ยเป็นท่านที่มีความรักอยู่แล้วแต่มันจะดีกว่าไหมคะถ้าเ,เราขยายขอบเขตความรักของเราให้มากขึ้นอ,อย่าให้ความจนเนี่ยมันมาจำกัดขอบเขตความรักของเราดีไหมคะมีท่านไหนที่เคยฟังบรรยายของท่านประธานป้าคันกิวท่านได้พูดถึงคำหนึ่งที่ว่าคนที่ทำธุรกิจอัตมีแล้วไม่สำเร็จคนนั้นไม่มีความรักไหมคะ เคยได้ยินเนาะฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะครั้งแรกที่หลินฟังอุ๊ยประธานแรงนะเออแรงนะท่านประธานไม่มีความรักเลยหรออะไรเงี้ยแต่เมื่อทําธุรกิจอตอมี่ไปเรื่อยๆคบโอ้โหคาพูดของท่านประธานนั้นเป็นความจริงค่ะถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจอตอมี่ท่านไม่มีความรักไม่ได้นะคะเออหลินทําธุรกิจอตอมี่มาตอนนี้สองปีครึ่งค่ะโดยประมาณนะคะสองปีครึ่งสิ่งที่หลินได้ในธุรกิจอตอมี่เนี่ย มันเป็นเงินแสนเงินล้านหรือยังคะยังนะคะมันมีรายได้ที่มั่งคั่งมันง่นคงหรือยังคะยังนะคะระยะเวลานี้เป็นช่วงที่หลิงสร้างทีมคะ่ะสร้างทีมและสิ่งที่สําคัญมากกว่านั้นเลยนะคะได้พัฒนาตัวเองได้รู้จักที่จะมีความฝันได้รู้จักที่จะขยายขอบเขตความรักของตัวเองให้มันใหญ่มากขึ้นไม่ใช่รักแต่ตัวเองนะให้มันขยายไปสู่พาร์เนอร์ให้มันขยายไปสู่สปอนเซอร์ขยายไปสู่ผู้บริโภคมากขึ้นนั่นเองนะคะ ความรักเนี่ยมันจะทําให้ธุรกิจของเราเติบโตขึ้นนะคะถ้าท่านเข้ามาทําธุรกิจอโทมี่แล้วแผนการตลาดค่ะเชิงบังคับนะคะให้เราจะต้องรักผู้อื่นเป็นนะคะความสําเร็จของทีมคือความสําเร็จของเราในอโทมี่ฟังดีๆนะคะเราไม่จําเป็นต้องเก่งก็ได้นะคะเหมือนที่ท่านตาบอกเราไม่จําเป็นต้องเก่งก็ได้แต่เราต้องรักให้เป็นนะคะในธุรกิจอโทมี่แล้วก็ ความรักที่เรามีให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนั่นแหละค่ะจะเป็นตัวที่ทําให้ทุกท่านสามารถประสบค,ความสำเร็จในธุรกิจอัตมีได้นั่นเองสําหรับหลินนะคะการเข้ามาทําธุรกิจอัตมีเนี่ยวายอัตมีของหลินนั้นคือการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้านะคะเป็นเหมือนมิชชั่นที่พระองค์ให้กับหลินว่าโอเคเราจะต้องไปจนถึงความสําเร็จในจุดนี้นะคะต้อง<ช>ออทําให้ถึงเป้าหมายให้ได้แต่ว่า เป้าหมายสูงสุดนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เท่านั้นสําหรับลนนะคะจะจะเป็นการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาลักษณะของตัวเองให้ดีที่ดีมากขึ้นนะคะเป็นคนที่ดีมากขึ้นรักคนอื่นได้ดีมากขึ้นเป็นคนที่พระเจ้าขอพระทัยเป็นคนที่พระองค์ใช้งานได้ถ้าพระเจ้าจะทําให้หลินสําเร็จเลยพระองค์ก็ทําได้นะคะแต่ลินจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแล้วก็จะไปเป็นเป็นคนรวยที่ใช้เงินไม่เป็น สุดท้ายแล้วก็จะกลับมาเป็นคนจนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะหลายคนถามเรนว่าธุรกิจอทูมีเนี่ยสามารถทําให้เราเกษียณได้จริงไหมเราสามารถหยุดทํางานได้จริงไหมอาจจะมีความสงสัยเพราะว่าอะไรคะผู้นําระดับเงินแสนเงินล้านนั่งอยู่ข้างหน้าท่านปัจจุบันท่านยังทางานอยู่ไหมคะเอ๊ก็ทํานะเขาได้เดือนละสามละห้าล้านทำไมเขายังทํางานอยู่นะคะเินจะขอยก คำพูดของท่าน imperial ย e ลีเฮจองท่านไม่ได้มาอยู่กับเราในวันนี้ท่านเสียดายมากด้วยปัญหาสุขภาพของท่านแต่ท่านสัญญาว่าท่านจะมาพบกับสมาชิกประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะหรือประทับใจคําพูดของท่าน imperial อย่างหนึ่งท่านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะสำเร็จท่านทํางานในอะตอมีเนี่ยเพื่อไรายได้เพื่อความมั่นคงจริงค่ะแต่หลังจากที่สําเร็จแล้ว เหตุผลที่ท่านยังคงทำอาธิบมีอยู่นั่นก็คือท่านทําเพื่อสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้นั่นก็คือความรักและความเคารพนับถือที่ท่านได้จากผู้คนนั่นเองค่ะปุบมือให้ท่านหน่อยเป็นคําพูดที่ฟังแล้วออฉันก็อยากทํางานไปจนตายเหมือนกันแหละถ้าอย่างนั้นนะ่ะใช่ไหมคะเราก็อยากจะมีชีวิตทีเออ่เป็นแบบอย่างให้กับผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเหมือนกัน เราทํางานเพราะเราเลือกไม่ได้งานเลือกเรากับการที่เราทํางานเพราะว่าเราทําแล้วเรามีความสุขเราอยากทาเนี่ยความสุขความฟิลลิ่งแบบมันต่างกันนะคะมันต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดก็ตามที่ทาธุรกิจอุตุนี้แล้วมีผู้มุ่งหวังที่ยังไม่ตัดสินใจตามแล้วตามอีกชวนแล้วชวนอีกแล้วยังไม่มายังไม่ทําไม่เป็นไรนะคะในอนาคตภายใน4ีปีนี่นะคะความจนความทุกข์ความยากลําบาก จะบีบบังคับให้เขามองหาโอกาสแล้ววันนั้นเขาจะเห็นอาถุรี์เองค่ะสิ่งที่เราจะต้องทำณเวลานี้เตรียมชีวิตของตัวเองคุณพร้อมที่จะเป็นสปอนเซอร์ที่ดีให้กับใครสักคนแล้วหรือยังคะว,ว้าวรอเลยค่ะภายในสีปีนีน่แหละคะ่ะมาแน่นะลำบากแน่เลยะคะ่ะ mm hmm. เดี๋ยวก็เดี๋ยวเยวมื่อเข้ามาให้เราพร้อมที่จะดูแลเขาเนาะเวลคำขเขาแล้วก็มามาทำงานด้วยกันยังไม่สายนะคะ โอเคค่ะแน่นอนค่ะอาทอมมี่นะคะทำให้หลินมีความฝันแล้วก็ขยายขอบเขตความรักได้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะทุกๆครั้งที่เพื่อนๆพ,พ,พี่น้องนะคะมีปัญหาในคนรอบข้างมีปัญหาหรืออยากจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือไม่ใช่แค่ปลอบใจสู้ๆนะเธอเธอเก่งอยู่แล้วเธอ่าไปได้ <c oughs> บ,าบายๆ <c oughs> ไม่อยากทําแค่นี้คะ่ะอยากน้อยอยากจะเลี้ยงข้าวสักมือ้อนึงอะถ้ามีพอให้หยิบให้ยืมก็จะทำนะคะเพื่อที่จะให้เขามีทั้งกำลังใจและกำลังกาย กลับไปสู้กับปัญหาของเขาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะลินอยากจะเป็นคนที่ครอบครัวภูมิใจว่าลูกคนนี้หลานคนนี้เป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นคนที่เ,เลี้ยงดูผู้คนรอบข้างได้นอกจากจะร่ำรวยแล้วยังเป็นคนที่สังคมรับอ่ารหะนะคะอยากจะเป็นคนแบบนี้แล้วก็วันนี้นะคะลินจะประกาศลินตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะประสบความสําเร็จในธุรกิจอัตโนมี omi, แล้วออกไปแสดงความรักให้คนทั่วโลก ได้ยินได้ฟังช่วยเหลือพาร์ทเนอร์นะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยากลำบากเนี่ยให้ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกเลยค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะฝากกับทุกทกท่านว่าอาตอมีเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของรายได้อย่างที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะเดือนละหลายล้านนะคะเป็นความมั่นคงในชีวิตของเราแล้วนะคะยังเป็นเครื่องมือที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของเราขยายขอบเขตความรักของเราเนี่ยให้ได้กว้างมากยิ่งขึ้น ะะให้กว้างมากกว่าที่เป็นแล้วให้ไปได้ไกลมากกว่าที่เคยทุกท่านอยากจะขยายขอบเขตความรักของตัวเองให้มากกว่านี้ไหมคะ <Yes. S 1> อยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจงอย่าลดขนาดของความฝันแต่ให้เพิ่มขนาดของความพยายามขอบคุณคะ่ะขอบพระเจ้าไวพรนะคะ